สวัสดีครับ วันนี้ลองรีวิวก็จะมาเตือนภัยตัวชุด fast charge 18 วัตต์ หรือ fast charge PD ของ Apple ปลอมนะครับผม สามกล่องนี้นะครับผมจะบอกว่ามันคืองานเดียวกันทั้งหมดนะครับ กล่องเหมือนกันวัสดุเหมือนกัน กระแสไฟในการชาร์จเหมือนกัน แต่มาคนละแหล่งที่มาด้วยที่ว่าบังเอิญด้วยนะ คือผมก็กะว่าซื้อที่แบบว่าหาซื้อง่ายๆอ่ะแต่ดันได้งานเดียวกันหมดไองานนี้นะครับ 86 บาทนะครับ อันนี้ผมได้จากเว็บเถาเบานะครับ มันประมาณ 12.99 หยวนนะฮะ รวมส่งรวมอะไรด้วยกว่าจะมาไทย อันนี้ผมสั่งไปประมาณวันที่ 3 ตุลานะครับ เมื่อเดือนที่แล้ว ส่วนณวันที่รีวิววันนี้คือวันที่ 21 พฤศจิกายน เกือบ 2 เดือนนะฮะ อันนี้คือของเพิ่งถึงเมื่อเช้า แล้วก็ลองใช้ไป 2-3 ชั่วโมงดู แล้วก็ กระแสไฟมันก็เหมือนกัน วัสดุเหมือนกัน น้ำหนักเท่ากัน อะไรเหมือนกันหมดเลย อันนี้ 180 บาท อันนี้ผมได้มาจากทางเสือป่า อันนี้คือไปเดินเสือป่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้ว ไปเดินหาเล่นๆแหละ มันมีเกือบทุกร้านเลย อันเนี้ยมีเกือบทุกร้านเลย เดินไปร้านไหนก็เจอ อันนี้ได้ในราคาปลีกมา แต่ผมถามกันแล้วว่า เฮ้ย ถ้าเราส่งราคาเท่าไหร่ เขาบอกว่าส่งขั้นต่ำ6ชิ้น ชิ้นละ150 อันนี้ก็อีกเกรดนึงเนาะ เพราะว่าอีกราคาหนึ่งเนาะ เพราะว่ามันเกรดเดียวกัน อันนี้ผมได้180คือราคาปลีก อันนี้ได้มาจากในเพจชื่อดัง อันนี้ได้มา399 บาท ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง อันนี้เขารับประกันให้15 วัน ไอ้พวกเนี้ยไม่มีประกัน ก็คือซื้อที่เสือป่ากับไอ้ตัวเว็บเถาเบาจีนเนี่ยมันไม่มีประกันให้ผมเลย ก็รับผิดชอบตัวเอง แต่ทั้ง3ชิ้นคือโชคดีว่ามาแล้วใช้ด้วยกันได้หมด ก็คือไม่มีปัญหาอะไร กล่องเนี่ยหน้าตาเหมือนกันอะไรเหมือนกันนะครับ ในกล่องเนี่ยมีคู่มือเหมือนกันหมดนะฮะ คือเป็นคู่มืออะแดปเตอร์แบบเนี้ยให้แค่เล่มเดียวเล็กๆ แยกกล่องไปก่อนนะ มาดูงานภายใน อันนี้ผมเลี้ยงไว้แล้ว อันนี้จากเถาเบา อันนี้จากเสือป่า อันนี้จากเพจดังทั้งหมดเนี่ยผมลองใช้แค่อย่างละประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ใช้เยอะอะไร แล้วก็ขออภัยด้วยคลิปนี้ที่มันมาช้า เพราะณปัจจุบันที่ทำเตือนภัยเนี้ย 20 วัตต์มันออกมาแล้ว แล้วผมก็ซื้อมาแล้วด้วย เป็นกล่องอย่างนี้ กล่องเดี่ยวนะ ของแท้จะเป็นแค่กล่องนี้เท่านั้นนะ อันนี้ผมได้มาแล้ว 20 วัตต์นะฮะ อะแดปเตอร์ 20 วัตต์ อันนี้ผมซื้อมาใช้อยู่นี่ฮะ หัวมันจะตั้งได้เนี่ย พอจับตั้งมันจะตั้งได้ อันนี้คือแบบของแท้ อันนี้ได้มาของแท้ในราคา 690 บาท อันนี้ซื้อจากช็อปเลย ทั้ง 3 งานเนี้ยเหมือนกันหมดนะครับ ต่างแค่ว่าของใน 3 เกรดเนี้ยหัวเนี่ยมันตั้งไม่ได้แค่นั้นเอง แต่ณปัจจุบันที่ผมเห็นน่ะมันก็มีตั้งได้ออกมาแล้วนะ จริงๆงานมันก็เหมือนกันแหละ แต่แค่มันไปเจียหัวอย่างเงี้ยให้เรียบ เพื่อให้มันตั้งได้แค่นั้นเองไม่มีอะไรนะฮะ ตัวสายวัสดุเหมือนของแท้ทั้งหมดเหมือนเลยนะครับ ไม่มีอะไรต่างสามงานเนี่ยเหมือนกันเดะแล้วเหมือนของแท้ด้วยประเด็นน่ะ คือถ้าใครมีของแท้ในมือเนี่ยมาจับงานพวกนี้ค่อนข้างที่จะดูยาก ถ้าไม่จับตั้งนะเผลอๆจับตั้งแล้วเจองานที่ตั้งได้เข้าไปอีกอ่ะโหยิ่งดูยากเข้าไปใหญ่นะครับ วัสดุสาย ซิลิโคนทุกอย่างเนี่ยสายยางอะไรเงี้ยเหมือนกันหมดนะครับ รหัสวิธีการสกรีนโลโก้ Apple ที่สกรีนอยู่สำหรับสาย USB-C อะไรเงี้ยเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนกระแสไฟเนี่ยฮะที่ไม่เหมือน ซึ่งของแท้เนี่ยถ้า 18 วัตต์ที่ผมเคยใช้กับ 11 Pro Max เนี่ยที่มากับเครื่องเนี่ยมันจะกระแสไฟมันจะเสถียรนะครับ อย่าง 18 วัตต์ใช่ไหมมันจะชาร์จอยู่ประมาณ 17 กว่า 17 ต้นๆนะฮะ 17 4 17 5 หรือบางทีอ่ะถ้ามันตกลงไปมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 16 3 10 เอ้ย 16 8 16 16 9 อยู่ประมาณนี้ฮะคือมันจะเหวี่ยงกันไม่เกิน 1.0 นะครับแต่ของก๊อปเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ว่าใช่บางครั้งเนี่ยมันขึ้นถึง 17 กว่า 17 8 ก็เคย แต่บางทีมันร่วงลงไปทีมันร่วงไปเหลือ 15 กว่าเงี้ย 16 ต้นอย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยแหละกระแสไฟมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงค่อนข้างที่จะโห2ถึง3แอมป์เลยนะเอาจริงๆเฮ้ย2ถึง3วัตต์เนี่ยอันตรายอยู่นะแล้วก็มันอาจจะส่งผลเรื่องของแบตเตอรี่เราในอนาคตที่อาจจะทำให้แบตเสื่อมได้นั่นเองส่วนแบตเตอรี่เนี่ยหลายคนจะสงสัยว่า fast charge ทำงานยังไง fast charge นะครับจะมีแค่ iPhone 8 จนถึง 12 ณ ปัจจุบันที่ยังมีอยู่นะครับคือจะมีแค่นี้ iPhone 5 5s 6 6s 7 7 Plus พวกนี้ไม่มี fast charge นะครับไม่รองรับคือต่อให้เสียบ fast charge ไปมันก็ชาร์จเต็มที่อยู่ที่ประมาณ 10 กว่าวัตต์ต้นๆไม่ถึง 15 วัตต์เพราะ 15 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยตัวเครื่อง iOS เนี่ยมันจะถือว่าเป็น fast charge นะครับต่ำกว่า 15 คือการชาร์จปกติ แล้วก็คลิปนี้จริงๆอ่ะมันก็จะไม่รู้จะเตือนภัยอย่างไงนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยคนเห็นแก่ของถูกมันก็เยอะเนาะผมเข้าใจเรื่องการเงินจริงๆว่าเศรษฐกิจบ้านเรามันไม่ดีแล้วก็คนต้องการแบบว่าเฮ้ยของถูกแต่ใช้คุณภาพแบบคุณภาพที่เท่าแท้ได้อะไรเงี้ยแต่กระแสไฟมันเหวี่ยงขนาดนี้อันตรายนะครับและแบตเตอรี่ของมือถือ iPhone นะครับการ fast charge เนี่ยมันจะทำงานอยู่แค่0ถึง 80% นะ80ถึง100 มันจะชาร์จช้าเหมือน 5 วัตต์ธรรมดาเลยแล้วก็บางทีเนี่ยถ้าไม่ถึง 80% แล้วเราชาร์จแล้วมันไม่ยอม fast charge เนี่ยบางทีมันเกิดจากว่าเครื่องเราร้อนเกินไปนะครับแล้วก็ตัว iOS มันจะตัดการทำงาน fast charge นั้นออกเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่เราเสื่อมนั่นเองแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับผมเข้าใจนะว่าคนบอกว่าเอ้ยมันถูกอะพี่มันใช้อย่างเงี้ยแหละโอเคกว่าคุ้มกว่าซึ่งผมจะบอกว่าคุ้มกว่ายังไงอะในเมื่อมัน399สมมตินะซื้อในเพจไทยนะเราไม่แบบไม่มี connection จากต่างประเทศหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าเราซื้อเสือป่าเอง180อย่างเงี้ยหรือซื้อในเพจ399เงี้ยต่างกัน2เท่าแต่เขาประกันให้เราแค่15วัน30วันแล้วถ้า15วันหรือ30วันมันพังขึ้นมาคุณจะต้องซื้อใหม่ในราคาเท่านี้อีกเหรอแล้วถ้าซื้ออย่างเงี้ยสัก 2-3 รอบเนี่ยราคามันก็เกินของแท้ไปแล้วต่อ1ชิ้นนะมันเกินไปแล้วนะผมว่าไปเล่นของแท้ดีกว่าครับแล้วก็จบกว่าอย่างน้อยของแท้เขาประกันปีหนึ่งเนาะหรือว่าถ้าคุณจะซื้อของก๊อปจริงๆอ่ะผมแนะนำว่าหาร้านที่เขาแบบมีความน่าเชื่อถือเปิดมานานมีลูกค้าเยอะๆและประกันแบบ6เดือนปีนึงไปเลยอะไรอย่างนี้ดีกว่าอย่าแบบยังไงอ่ะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเสียน้อยเสียมากนะฮะเพราะผมเห็นน่ะว่าหลายคนเนี่ยใช้ของปลอมแล้วก็พังกันมาเยอะแล้วเครื่องอ่ะไม่พังหรอกส่วนมากอ่ะมันพังที่อุปกรณ์อ่ะเดี๋ยวชาร์จไม่เข้าบางติดๆดับๆบ้างพวกเพื่อนผมเงี้ยซื้อกันมาแบบเฮ้ย100 200คิดว่าใช้ได้ใช้ไปแม่งเดือน2เดือนพังซื้อใหม่เดือน2เดือนพังซื้อใหม่อยู่อย่างเงี้ยมันไม่คุ้มเห็นแล้วเปลืองตังค์แทนนะพูดแบบตรงแล้วก็ให้จุดสังเกตง่ายๆเลยฮะถ้าเราแบบเลื่อนเพจไปเพจไหนแล้วเขาบอกว่าของแท้มาจาก Foxconn แล้วถ้าเป็นกล่องเนี้ยตีปลอมไปเลยผมจะบอกว่า Apple นะครับมีโรงงานผลิตคือ Foxconn จริงๆคือเขาให้ Foxconn ผลิตให้จริงๆแต่ Foxconn เนี่ยเขาจะผลิตเป็นกล่องเดียวอย่างนี้เท่านั้นนะครับจะไม่มีเป็นแพ็กเกจดูโอแพ็กเกจคู่อย่างแบบไอ้พวกเนี้ยเนี่ยกล่องยังไม่ผลิตแต่หลายๆร้านเนี่ยฮะเขาขายของปลอมแต่เขาอ้างมาจาก Foxconn จนคน ที่เขาซื้อคิดว่าถ้าของมาจาก Foxconn ยังไงก็คือของปลอม ซึ่งจริงๆ Foxconn มันไม่ใช่ของปลอม Foxconn เนี่ยเขาประกอบเครื่อง iPhone ให้ Apple ด้วยนะ ผลิตอะไรบางอย่างให้ด้วยนะ รวมถึงผลิตอุปกรณ์เสริม แล้วก็มีโรงงานผลิตทั้ง 3 ประเทศ มีทั้งจีน เวียดนาม บราซิล คือมันเป็นบริษัทที่เขาแบบผลิตให้ Apple มานานแสนนานแล้วอะแต่ร้านค้าหัวหมอคือใช้คำว่า Foxconn นะมาแอบอ้างจนคนมาคิดว่า Foxconn คือของปลอม ยังไงนะคะ ถ้าจะซื้อให้ระวังกันดีๆ ร้านไหนเนี่ยถ้ามีเป็นแพ็กเกจคู่เลี่ยงได้เลี่ยง หรือว่าร้านไหนเป็นแพ็กเกจเดียวแบบอย่างนั้นก็จริงนะ เป็นแพ็กเกจเดียวเหมือนของแท้ แต่หน้ากล่องเขียนชื่อรุ่น iPhone มาคือตัดทิ้งไปเลย สาย Lightning ฮะหรือว่าสายแบบอย่างเงี้ยเนี่ย Lightning คือฝั่งนี้นี่ Lightning ที่เป็นซี่ๆอย่างนี้นี่เขาเรียกว่า Lightning เนี่ยอย่างเงี้ย Lightning นะครับมันใช้ได้ตั้งแต่ iPhone 5 จนถึง 12 ปัจจุบัน ซึ่ง Apple เนี่ยหรือว่า Foxconn จะไม่เคยบอกเลยว่าสมมติสายชาร์จสมมติ อย่างเงี้ยสายชาร์จนี้ก็ให้ดูหน้ากล่องนี้สายชาร์จหน้ากล่องนี้ แล้วก็จะมีวงเล็บว่า for iPhone อะไร Apple ไม่เคย Apple จะผลิตอย่างนี้มาเลย คือบอกชื่อสายเลยแล้วก็บอกความยาว จะไม่บอกว่าสำหรับ iPhone รุ่นอะไร หรือบางร้านเนี่ยผมเห็นขายในกล่องเดียว แต่กล่องเนี่ยเป็นรูปสายแล้วเขียนว่า for iPhone 7 อย่างเงี้ยปลอมยังไงก็ปลอมเพราะ Apple ไม่มีกล่องอย่างนี้นะฮะผมว่าหลายๆคนนะทราบดีว่ากล่องแบบไหนปลอมกล่องแบบไหนแท้ แต่บางคนที่เขาแบบไม่เคยซื้อของกล่องแบบในช็อปอ่ะเขาก็จะไม่รู้เลยฮะว่าไอ้แบบนี้แท้หรือปลอม เพราะเขาดูที่ราคาดูที่แบบยอดไลค์รูปแม่งสูง ยอดคอมเมนต์มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยสังเกตง่ายๆเลยฮะว่าถ้าเป็นกล่องยังไงก็ปลอมให้หลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงเลยฮะ เพราะมันอาจจะส่งผลต่อแบตเตอรี่ได้ในอนาคตนะครับอันนี้ แล้วก็การเปลี่ยนแบตเตอรี่ iPhone มันไม่ใช่ถูกๆนะ แพงแพงกว่าซื้ออุปกรณ์เสริมเยอะ สู้ซื้ออุปกรณ์เสริมดีๆแล้วจบไปเลยดีกว่า ยังไงคลิปนี้นะครับ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมเตือนภัยได้เท่านี้จริงๆ เพราะว่าจะมาเปรียบเทียบแท้ปลอมเลยมันก็เปรียบเทียบยาก เพราะว่าอุปกรณ์ณปัจจุบันเนี่ย Apple มันผลิตหน้าตาเดิมๆมาแบบโหหลายปีแล้วหลาย generation มากแล้ว หน้าตามันก็เหมือนเดิมตลอด พวกของก๊อปเกรดเหมือนๆมันก็ก๊อปตามจนเหมือนกันไปหมดแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้สูงมากของก๊อปเนี่ยภายนอกมันทำเหมือนก็จริง แต่ระบบภายในยังไงวิธีการชาร์จการจับกระแสไฟในการชาร์จยังไงมันก็ยังคงไม่เหมือนของแท้เนาะยังไงคลิปนี้ถ้าซื้ออะไรก็ใช้วิจารณญาณในการซื้อนิดนึงอะไรที่มันถูกเกินควรก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงเพราะมันอาจจะไม่ใช่ของแท้ก็ได้นะครับยังไงคลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ